โซเฟียมานี่เจอที่ซ่อนขนมของแม่แล้ว มาแกล้งทำเป็นว่าเราไม่เห็นโน้ตนี้กัน ทำไมแม่ถึงซ่อนขนมพวกนี้จากเรานะ พวกลูกๆเป็นยังไงกันบ้าง เราแค่คุยกันว่าเรารักแม่มากขนาดไหนค่ะ อะไรที่แม่มองไม่เห็นก็ทำร้ายแม่ไม่ได้ perfect ไปเลย หนูก็รักแม่เหมือนกันค่ะ แม่เยี่ยมที่สุดเลย ฉันนี่เลี้ยงลูกได้ดีจริงๆเราเป็นอัจฉริยะด้านขนมหรือไงกันเนี่ย ชิว โอ้ยการป่วยนี่เลวร้ายสุดๆดูหน่อยสิว่าฉันเป็นไข้หรือเปล่า ไม่คงไม่ได้ลุกขึ้นจากที่นอนเร็วๆนี้แน่นอนขอกินอะไรหวานๆหน่อยแล้วกัน โซเฟีย โค้กมีแต่จะทำให้ลูกแย่ลงนะ ดื่มได้แต่ชากับน้ำเท่านั้นเข้าใจไหมแต่หนูเพิ่งเปิดขวดเองนะคะ ไม่น่าแปลกเลยที่ลูกยังไม่หายอ่ะฟังแม่เชื่อแม่เถอะนะ เฮ้ยชิว เดี๋ยวก่อนที่ซ่อนลับของฉัน เด็กฉลาดก็ต้องมีบ้าง ว่าไงความหวานฉ่ำ ชอบเสียงนี้จริงๆฮะ เอาขวดไว้ไหนดีอะ กระเป๋าน้ำร้อนของฉันน่าจะใช้ได้ ใช่เลย ก่อนอื่นให้แน่ใจว่ากระเป๋าน้ำร้อนไม่มีน้ำอยู่เทโค้กลงไป น่าจะใช้ได้แล้ว เอาหลอดพลาสติกยาวใส่ลงไป perfect สำหรับการแอบดูด เลื่อนขึ้นจนสุดแขนเสื้อ จนออกมาที่ด้านบนของเสื้อ เอาล่ะมาดูกันว่าจะได้ผลไหม ไม่มีอะไรที่ดีเท่าโค้กฆ่าเชื้อแล้วล่ะ อร่อย โอ้ ยังรู้สึกแย่อยู่เหรอลูก พักผ่อนให้พอแล้วกันนะ ขอบคุณค่ะแม่ ทางสะดวกหรือยัง ตามที่หมอสั่งเลย ขนมในห้องเรียนเป็นไอเดียที่เจ๋งที่สุดตราบเท่าที่ครูยังจับไม่ได้นะ เสียงอะไรนะ่ะ อร่อย จับคนกินขนมได้คาหนังคาเขา หยุดเลย เธอก็รู้ว่าไม่อนุญาตให้กินขนมในห้อง โถเอ้ย แย่จัง พวกเธอทำฉันผมหงอกหมดแล้ว ฉันเชื่อใจใครไม่ได้สักคนเลยใช่ไหม ผมขอคุยกับคุณสักครู่ได้ไหมครับ พวกเธอทำตัวดีๆล่ะ เธอว่าครูจะฟ้องแม่ฉันไหม เฮ้ย ทำไมเราไม่เอามันคืนมาล่ะ อะไรนะ ครูไม่อยู่แล้วนี่ เห็นนี่ไหม อะไร ไม่คิดว่ามันเหมือนเจ้านี่เหรอ ดูนี่ แทบแยกไม่ออกเลย ยอดเยี่ยมมาก รีบเลยดีกว่า ฉันจะวางเรียงกันให้เหมือนช็อก และอีกอัน ครูมาแล้ว ฮิว โอเค ใครอยากลองทำข้อนี้ โซเฟีย ออกมาหน้าห้อง ฉันไม่เคยตื่นเต้นกับการตอบคำถามขนาดนี้มาก่อนเลย ช็อกแท่งนี้เรียกฉันอยู่ เธอกินเข้าไปแล้ว อะไรนะ ตอนนี้2 ชิ้นในคำเดียวเลย ฉันจะกินทีเดียวได้กี่ชิ้นนะ ฮ่าฮ่าฮ่า โซเฟีย ส่งมันมาเดี๋ยวนี้เลย มันก็สนุกดีตอนได้กินนะ กลับไปนั่งเดี๋ยวนี้ เอาจริงสิ โอ้ อร่อยจัง พร้อมสำหรับสระน้ำแล้วครับ หยุดเลย อ่านไม่ออกเหรอ ห้ามเอาอาหารเข้า ฉันจะเอาน้ำอัดลมเข้ายังไงอะเพิ่งซื้อขวดใหญ่มาเลยนะ ฉันว่าฉันคงต้องกลับบ้านแล้ว เฮ้ย ฉันว่าฉันมีวิธีแล้ว เตรียมอุปกรณ์ดำน้ำไว้ดีกว่า โอ้ใช่ ไม่มีใครมาที่นี่หลังเวลาทำการ เลยแอบเข้าไปได้ง่ายๆฉันพร้อมเข้าสระว่ายน้ำแล้ว ว่าแล้วว่าอุปกรณ์พวกนี้ต้องมีประโยชน์ เฮ้ ออกซิเจนก็เป็นสีส้มนีออนได้ใช่ไหม มันจะต้องสุดยอดมากแน่ๆ เกือบถึงตาฉันแล้ว แค่ฉันกับอุปกรณ์ดำน้ำ เห็นไหม โอเค เข้าไปได้ เขาหลงเชื่อด้วย ทึ่มจริงๆ ตอนนี้ได้เวลาดื่มอะไรหวานๆแล้ว โอเค ซัดโฮกเลยละกัน หนึ่งคนค่ะ เข้าไปพร้อมของกินพวกนี้ไม่ได้ แต่ฉันเพิ่งซื้อเองนะ เสียของจริงๆ เร็วเควิน เราคิวต่อไปนะ โอ้โห นี่ไม่ได้ชัวร์ ไม่มีใครอ่านออกเลยหรือไง จะว่าอะไรไหมถ้าฉันขอนั่งริมทางเดิน ดูเจ็บแฮะ เข้าไปได้ เฮ้ย สำหรับอันนี้เอาม้วนเทปมาต่อกัน แล้วติดเข้าด้วยกัน ดึงเทปออก และติดขวดนี้ไว้ด้านบน จากนั้นพันด้วยผ้ากอซ พันไปเรื่อยๆจนมองไม่เห็นข้างใน มันดูเหมือนเฝือกของจริงเห็นไหม รอก่อนพ่อนักกล้าม เดี๋ยวเปิดให้เข้า เห็นนี่ไหม เอาเสื้อยืดและขนมสุดโปรดของคุณมา เทปสองหน้าช่วยให้ขนมติดเข้ากับผ้า ติดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ใส่เสื้อ ฉลาดใช่ไหมล่ะ หนังเริ่มแล้ว เฮ้ยเควิน พร้อมยัง นั่นดูบ้าสุดๆเลยโซเฟีย อยากกินกล้ามของฉันหน่อยไหม มันเหมือนฝันเลย เราคือปรมาจารย์ด้านการซ่อนขนม โอ้ขอบใจนะ คนเริ่มเห็นแล้ว ชอบวันศุกร์กันใช่ไหมล่ะ ว้าว เธอสองคนไม่รู้กฎหรอ เอาล่ะส่งมานี่ นี่ค่ะ ทนดูไม่ได้ วันนี้มันแย่ลงเรื่อยๆเลย ไม่บอกก็รู้ ร้อนยังกับอยู่ในซาวน่าน่ะ เฮ้ รู้แล้ว เห็นนี่ไหม เอาเทปสองหน้าติดที่ขนมของคุณ และตุ้ม ติดไปเรื่อยๆ เพราะงี้ฉันถึงเป็นครูไงล่ะ โอ้ยแทบรอกินข้าวเที่ยงไม่ไหวแล้ว นักเรียน วันนี้เป็นวันพิเศษ นี่ครูเขียนคำว่าสอบหรือเปล่า โอ้พระเจ้าไม่ ใช่แล้ว วันนี้เป็นวันสอบนะทุกคน นี่ ขอบคุณค่ะ ห้ามโกงนะ ยกเว้นฉันโกงการไดเอทน่ะ ดูขนมที่ซ่อนไว้นี่สิ เริ่มด้วยของโปรดของฉัน ได้กลิ่นไหม ช็อกโกแลตเหรอ อร่อย ครูโจนส์ ตั้งใจทำข้อสอบสิเด็กๆ ถ้าไม่งั้นจะโดนกักบริเวณนะ นั่นมันไม่ยุติธรรมที่สุดเลย คุณเก่งเรื่องซ่อนของจากพ่อแม่ ครู พนักงานรักษาความปลอดภัยหรือเปล่า ตอนนี้คุณก็เก่งแล้วนะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆ เพื่อที่คุณจะได้ใช้ความสามารถเจ๋งๆพวกนี้ด้วยกัน